ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานั้นนะครับ ดูเหมือนว่ากระแสรถคลาสเล็กจากแบรนด์ Suzuki เองอาจจะไม่เปรี้ยงป้างนัก ซึ่งในประเทศไทยเองก็มีตลาดเฉพาะกลุ่ม และอาจจะดูเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda และ Yamaha อาจจะดู drop ไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ากระแสข่าวล่าสุดมีรายงานจากสื่ออินโดนีเซียว่าทางค่ายนั้นเตรียมจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ในรูปแบบของ Maxi Scooter ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เพื่อท้าชนกับ PCX ของ Honda และ NMAX จาก Yamaha นั่นเอง โมเดลที่ว่านะครับก็คือว่าที่ของ Suzuki Burgman หนึ่งห้าศูนย์ โดยคาดว่าจะเป็นการนำเอาโมเดลที่ร่วมพัฒนากับผู้ผลิตชาวจีนอย่างเฮาจื้อกับเจ้า ยู เอช อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ มาทำการเปลี่ยนแปลงรหัสใหม่ และใส่องค์ประกอบใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Burgman เข้าไป เฮาจื้อ ยู เอช อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับจัดว่าเป็น Maxi Scooter ระดับพรีเมียมที่มีงานออกแบบที่สมส่วนโดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าแบบโคมคู่ขนาดใหญ่ และมีชุดไฟสูงติดตั้งแยกส่วนอยู่ตรงกลาง พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล เหนือไฟหน้าคู่นะครับ โดยจะเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี รอบคัน ทำให้มันดูทันสมัยเป็นอย่างมาก ตัวรถจะมาพร้อมกับองค์ประกอบของรถในแนว Maxi Scooter ที่ครบถ้วนนะครับ ทั้งระบบการเข้าถึงตัวรถแบบ Keyless ช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี ช่องเก็บของด้านหน้า และก็ช่องเก็บของขนาดใหญ่ใต้เบาะนั่ง ที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ส่วนหน้าของตัวรถ ทำให้เวลาเติมเชื้อเพลิงไม่ต้องมานั่งเปิดเบาะให้เสียอารมณ์ครับ และยังมาพร้อมกับความปลอดภัยด้วยระบบเบรกแบบดิสเดี่ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมด้วยระบบเบรก เอ บี เอส แบบ Dual Channel เลยทีเดียว ตัวรถจะมาพร้อมกับขุมกำลังขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ แบบ Single Overhead Camshaft นะครับ ระบายความร้อนด้วยของเหลว ให้แรงม้าสูงสุดที่ สิบสี่จุดสองหนึ่ง และแรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสอง นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว ตัวรถจะมีส่วนประกอบด้านเทคนิคที่เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ระดับสากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหัวฉีดเชื้อเพลิงจากเดนโซ ชุดคลัตช์อัตโนมัติจาก เอฟ ซี ซี สายพานแบนโดนะครับ รวมไปถึงระบบการใช้เชื้อเพลิงประสิทธิภาพสูง เอ ไอ เอส เอส ที่จะทำการตัดการทำงานของเครื่องยนต์หากตัวรถจอดนิ่งๆในช่วงเวลาหนึ่ง และสามารถกลับมาทำงานแบบไร้รอยต่อเพียงแค่บิดคันเร่งออกไปเท่านั้น อย่างไรก็ดีครับ คาดว่า Suzuki เองก็ต้องทำการบ้านอยู่พอสมควรนะครับ ในการนำเอาเจ้าห่าวจื้อ ยู เอส อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ มาปรับเปลี่ยนให้เป็น Burgman หนึ่งห้าศูนย์ เพราะด้วยองค์ประกอบที่ทันสมัยเหล่านี้ทำให้ค่าตัวของ ยู เอส อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ในประเทศจีนนั้นค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว โดยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทด้วยกัน แน่นอนนะครับ หากว่ามีการนำเข้าไปจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียจริง จะเป็นการผลิตและส่งตรงมาจากประเทศจีน ส่วนตลาดประเทศไทยนั้นอาจจะไม่มีการนำเข้ามาทำตลาดนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ Suzuki ประเทศไทยก็จะมีการนำเอารถมอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นนะครับมาจากอินเดียหรือว่าอินโดนีเซียนั่นเอง เว้นเสียแต่ว่าจะนำเอาแบรนด์ของเจ้า ยู เอส อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ไปผลิตกันที่อินโดนีเซียนั่นนะครับ ถึงจะมีโอกาสนำเข้ามาขายในประเทศไทยเรา ตรงนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ